วีลคัมม sure like ์ทูเอชอาร์ออโต้รีวิวเดอะโฮมออฟทริลลิ่งออโตโมเทียบเอ็กเพียริเอนต์ดีฟดิฟแอนนัลลิซิสและฟินนิสต์รถคันรีวิวออนเดอะอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็นแก๊สทาวเวอร์เล gend ลักชัวรี่ครูเซอร์หรือคัตติ้งเอทีวีเอสเรก็ตูคับเวอร์ถ้าคุณรักรถเช่นเดียวกับเราอย่าลืมกดไลค์และสมัครสมาชิกวันนี้เพื่อเทคจิ้งเอกราวบรีกิ่งสเต็ปอินทูเดอะฟิวเจอร์ออฟทริคั่ เซฮีโลทูเอ็มชีนเด็ดคอมบีนเดอะอีโคนิกโทเนสออฟเดอะโตโยต้าไฮลักวิดเดอะไซเลนส์สตริงออฟอิเล็กทริกโมบิลิตี้เดอะสองพันยี่สิบห้าโตโยต้าไฮลักเรโวอีวีขี่ขี่ขี่เลสบีโฮเนสเว้นยูเฮอร์เดอะเวิร์ดไฮลักยูปิงออฟรักเทเนสดูราบิลิตี้แอนด์เลเทนดารีรูราบิลิตี้บัดอินสองพันยี่สิบห้าโตโยต้าเรเดฟฟีเดอะเกตเดอะเรโวอีวีไอเอสเอ็มจักรฟีเวอร์คอร์สอิชเอเทคโนโลจิคอลอีวิลูชัน อิสต์บิวฟอร์ดอสพุดดิมันเพอร์ฟอร์แมนลักชัวรี่แอนด์วัลูออร์เรพเฮดอินเอซัสเทนเนเบิลแพ็กเกจคีดคีดคีดเอ็กเทียร์ดีไซน์พาวเวอร์อินไซเลนส์เดอะโมเมนต์ยูเลไอออนเดอะไฮลักเรโวอีวีอิสต์เคลียร์เด็ดดิสไอเอสเอ็นจัตนาเทอร์ปิก้าพรักโตโยต้าแฮสบริเทนเดอะโบว์แอนด์มัสกูลาร์สเตนเด็ดไฮลักแฟนอดดอร์บัดวิดฟุตูริสติกทีดับเบิลวีแดซ์ครีมอีวีซอฟทิสติเคชันก่อนอิสต์เดอะทรานดิชแนลกริลอิงอิสต์เพลส เอสลี่โคลส์ออฟฟัสเซียวิสฟลายกิ้งเลดไลท์บาร์แอนด์บลูเอ็กเซนด์ดัดทิ้งแอดอิทอิเล็กทริกโซ่เดอร์สกอตแลนด์บอดดี้ไลน์อาร์นอตโอลิฟวิชวลีดินามิกบัดแอโรดินามิคอลีเอฟฟิเชนต์บูสติ้งเบรนด์แอนด์ลด ucing แบกเดอร์ชาร์จิ่งพอร์ตอีสเคลวารีอินทิเกรตต์อินทูเดอร์ฟรอนต์เฟนเดอร์แอนด์เดอร์สิบแปดอินอะลลอยวิวอาร์สเปเชียลีดีไซน์สำหรับมินิมอลรีสิสแตนซ์ไว้เมนเทนิ่งเอรักออฟโรดเรดดี้ลุคอ อินเทอร i o r utility meets modern comfort step inside and you find that Toyota ดิบหนึ just update the powertrain the elevated the cabin to new height the 2025 Hilux r e v o interior is where utility meets modern luxury the dashboard is clean and modern dominated by a new 12.3 inch infotainment touchscreen with Apple CarPlay Android Auto and over the air update The digital instrument cluster provides real-time EV-specific data, battery health, range prediction, and regenerative braking level. Toyota has also improved the material across the board, soft-touch panel, contrast stitching, and ambient lighting create a premium feel you wouldn't expect in a pickup. Heated and ventilated leather seats, wireless charging. แอนด์อีเวนเอพานอรามิกซันรูฟเมกเดอะเคบินฟิลเลสไลท์เอเวอร์ทรัคแอนด์มอลไลท์แอนด์อเวอร์บันเอสยูวีพรีออฟบัสเซนเจอร์อาร์ทริเทตทูอินเคิร์สลีกรูม USB ซีพอร์ตแอนด์ครีมเอทเวนต์แมคกิ้งอิทเพอร์เฟคฟอร์เวิร์กทีมออฟแฟมิลี่โรดทริปอลัยคีดคีดคีดเพอร์ฟอร์แมนซิลเอนต์สตริง now let's talk performance because this is where the hilux revo evades its boldest statement พาวเวอร์บายเอไฮแคปซิชิตี yes, up, ride, road, trail, ้ลิเทียมไอออนแบตเตอรี่แพงวิดเอดูอัลมอเตอร์ออร์วิวไดร์เซตอัพเดอะเรเวลอีวีดิลิเวอร์อินสแตนท์ทอร์กเอ็กซ์เบกศูนย์ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงอิงอันเดอร์เจ็ดเซกันเยสฟรอมเอไฮรับทัชสปอร์ตซีดานสปีดอิงเอรับฟิกอัพบัสอิกน็อตจัส about ควิกแอคเซลเลเรชันโตโยต้าแฮตเอนจิเนียร์เดอะซูสเป็นชัน for เอสมูดแอนด์คอมโพส์ไรท์เวเตอร์ยูออนปาร์ฟโรดฟล็อกกี้เทรลออร์มันดี้ฟาร์มแพ With advanced torque vectoring and electronic traction control, this EV handle terrain like A-Pro. And let's not forget its impressive t o w i n g capacity up to 3.5 o ัน Need to pull a trailer, a boat, or heavy machinery. The Revo EV has your back, or while running e mission-free. Keep, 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 rain and charging b u i l t for the long haul on a single f u l l charge. The r e v o EV offers a real-world range of up to 400 k i l o m e t e r that's more than enough for a full day's work or week-end adventure. Thanks to 800V fast AR charging architecture, you can go from 20% to 80% in just 30 minutes. Whether y o u topping up at a public charger or using Toyota's home charging station, getting back on the road is faster and more convenient than ever. Test also regenerative braking with multiple levels. อัลโลอิ่งยูทูเอ็กเทนเทรนด์แอนด์คอนโทรลดาวฮิลล์มูฟเมนต์เอฟอร์ดเลสลี่เพอร์เฟคสำหรับ hauling load through variable terrain ขี่ขี่ขี่เทคโนโลยีแอนด์เซฟตี้สมาร์ทแอนด์ซีเคียวเดอร์ไฮลักเรเวอร์อีวีดัสแอนด์จัสไรส์สมาร์ทอิดอิดสมาร์ทโตโยต้าสแตทท์เซฟตี้เซนสูดรวมถึงอัตติฟทรูสคอนโทรลไบรท์สปอร์ตมอนิเตอริงเลนกีดแอซิสแอนด์เอ็นยูสามร้อยหกสิบดีกรีคาเมราซิสเต็มวิทเทรนโหมด The vehicle can even scan off-road surface and automatically adjust suspension and torque delivery for maximum stability. And yes, the r e v o EV s u p p o r t remote start, climate pre-conditioning, and vehicle location tracking all from your smartphone. Keep keep keep. Luxury and utility a b a l a n c e b e a t The beauty of the r e v o EV lies in its dual personality. It's a luxury vehicle when you want comfort. It's a beast when you need perform, and c e a n it's a workhorse when the job d e m a n d result. The cargo bed is l i g h t w i t h durable, non-slip material. t a s s an integrated power outlet that can supply up to 2 5 kW enough to power t o light or even a camping setup. This turn the r e v o EV into more than just a truck; it b e c o m e a mobile workstation or base camp. ข e ดขี e ขีด e e p Price and value the Toyota Trust Factor. l ลสต t อกนัมเบอร The 2025 Hilux Revo EV s t a r กเ at ราว์เครื่องหมายดอลลาห้าหมื่สดอลล่าสหรัฐออ approximately 1.75ไทยบาท f o r that Price You getting electric performance Legendary h i l u x Durability High end feature and long term saving on fuel and maintenance Toyota is also offering a 1 0 year battery warranty Giving peace of mind to d o s e who may still be cautious a b o el going electric วิดโลเค้ากับวุฒิอินเซนティブแอนด์วิดีเอวีแท็กซ์เอสอินเมมิเรเจนเดอร์วัลูออนไลน์เก็ตเบเตอร์ที่ขีดขีดไฟแนลโทนเดอร์ฟิกอัพออฟเดอะฟิลเจอร์โซว์วอตเดอร์เวอร์บิกเดอร์สองพันยี่สิบห้าโตโยต้าไฮรักเรโวอีวีไอเอสเอ็นจักรเซกูดอิเล็กทริกฟิกอัพอิชเอกรีดไฮรักนั่วอิเล็กทริกอิทเบลนเอเวอร์รี่ทิ่งยูคัมทูเอ็กซ์เปกฟรอมเดอะเนมสเตรนจ์เรียบลิตี้พราติคคาลิตี้วิดเอโว่เนวแชปเปอร์ออฟไซเลนต์คลีน แอนคอนเนคเต็ดดริฟติ้งถ้าคุณอยู่ในตลาดสำหรับรถบิ๊กอัพที่สามารถทำทุกอย่างและทำอย่างรับผิดชอบได้เรเวลอีวีคืออนาคตที่คุณกำลังรอคอยขีดขีดขีดอาร์เอชอาร์ออโต้รีวิวเซ็นเจอร์คลอซิงตั้งใจสำหรับการดูอาร์เอชอาร์ออโต้รีวิวยูร์ทรัสเต็ดไกด์ทูเดอะเวิลด์ออฟออโตโมบายถ้าคุณสนุกกับการดำดิฟใน Toyota Hilux Revo EV 2025อย่าลืมกดไลค์แชร์และสมัครสมาชิก ตอบยูโทษอ้อควีชั่นในเดอะคอมเมนต์วีเลอร์เพียริ่งฟรอมเฟลโลคาร์เลอร์เบอร์อาราวเดอะเวิลด์อันที่นักทามไรสมาร์ทไลฟ์ฟรีแอร์สเตชัน